สมมุติว่าวันนี้เราจะเอากล้วยน้ำว้าของเราไปขายตลาด แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากล้วยของเราเนี่ยมันตัดได้หรือยัง มันอยู่ในขนาดที่ตลาดเขาต้องการหรือเปล่าอ่ะเพื่อนดูนะครับวิธีสังเกตนะเพื่อนพี่นะ กล้วยของเรานะครับ ต้องอ้วนกลมนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะเพื่อนนะอ้วนกลมนะครับ จึงจะตัด อยู่ในขนาดที่ตลาดเขาต้องการนะครับ ถ้าเขายังมีเหลี่ยมอยู่เนี่ยแสดงว่าเขายังไม่อ้วนเต็มที่นะ แต่ถามว่าตัดได้ไหมมันก็ตัดได้นะครับ แต่น้ำหนักเขาก็จะน้อย เราสามารถไว้เขาได้อีก ถ้าน้ำหนักเขาเยอะเราก็จะขายได้เยอะ ใช่ไหมครับเพื่อนพี่ ถ้าคนดูไม่เป็นเนี่ยเห็นว่าเอ้ยลูกใหญ่แล้วเนี่ยตัดไปขายเลยแบบเนี้ยอ่ะ ก็ขายได้นะครับแม่ค้าเขาก็รับซื้อเหมือนกัน แต่ว่าน้ำหนักกล้วยของเรามันก็จะเบาใช่ไหมครับเพื่อนพี่ทั้งที่มันสามารถเพิ่มกำไรให้เราได้อีกจากการดูนะเพื่อนพี่นะให้ดูลูกเขานะครับให้ดูอ้วนๆใหญ่ๆนะเพื่อนนะเต็มๆก็คือตึงๆอ่ะอ้วนๆตึงๆอะเนาะดูง่ายๆเนาะก็คือตึงๆอ้วนๆนะเนาะเพื่อนพี่เนาะ